นะคะ อยู่ด้านลานด้านหน้าเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ อ่ะเขามาเราก็จะได้เห็นก่อนเลยเนาะ <laughs> นะคะ นี่เขาจะมาจากฝั่งนี้เลยนะคะทุกคน นะไฟแสงสีสวยมากเลยนะคะทุกคนนะเพราะว่าเรายังไม่เคยได้ออกมาดู นะคะนะช่วงค่ำๆนะ นี่นะคะทุกคน นี่นะทุกคน สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ นะ นี่ทัวร์ก็จะมาจากตรงนี้นะคะ ไฟพรึบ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 โอ้ นะรถตู้ใครมาเนาะเปิดไฟพรึบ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 เข้าด้านไหนเนาะนะเข้าด้านไหน นะ อ่า ใช่รถอิสระหรือเปล่าใช่รถอิสระหรือเปล่าเข้าได้หรือเปล่าทางนู้นเข้าได้หรือเปล่า นะ เดี๋ยวเราทัวร์มาแล้ววินาทีทัวร์มาถึงวังปู่แล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะวินาทีรถทัวร์มาถึงวังปู่แล้วเลี้ยวเข้าแล้วนะคะเลี้ยวเข้าแล้วไป วิ่ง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 ทัวร์มาแล้วว้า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 ว ว้าว มาแล้วพี่น้อง เนี่ยค่ะรถทัวร์มาแล้วนะคะทุกคน โอ้คันใหญ่มาถึงแล้วนะคะ เข้านู้นเลยค่ะเข้านู้น ใช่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  อืม โอเคทัวร์มาแล้วนะทุกคนทัวร์มาแล้วโอ้โหมาคันใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม นะโอ้โห นะทัวร์มาที่ไรเราก็มาต้อนรับทัวร์นะทุกคน
เราต้องไปตัวหนังสือต่อ
โอ้
เราตื่นเต้นเราต้องลงมาหา
คันใหญ่มากคันใหญ่มากคันใหญ่มากเลยทุกคน
เฮ้ยเราติดตัวหนังสือไหมเนี่ย แกจะลงไหน
ลงนี้แหละลงนี้แหละ ใช่ใช่ลงตรงประตูเลย ว้าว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 คณะรถทัวร์มาจากนะคะอิสระนะคะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวังปูแล้วนะคะเราก็มาต้อนรับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ต้อนรับต้อนรับคณะทัวร์ต้อนรับคณะทัวร์จ้า
โอ้มากันเต็มเลย
ต้อนรับคณะทัวร์
มันเลย
ต้อนรับคณะทัวร์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน้าก่อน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 เจ็บคอ
เอาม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 านี่มานี่
เฮ้ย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 ไปไปไปรับไปรับเขาก่อนไปรับเขา
ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ชื่นใจจังเลย วันนี้ฝนตกขอให้ได้ชุ่มฉ่ำนะคะ หลังจากนี้จะไม่ตกแล้ว ครับผม ขอบคุณค่ะ รอบที่หนึ่งผ่านไปเรียบร้อยนะคะ รอบที่สองกำลังจะลามา รำวงสระบุรีนะจ๊ะแม่จ๋า ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไป สู้สู้ ป้าอย่าร้องป้าสู้สู้ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง ป้าแตนอย่าร้อง
ดีใจดีใจ
ป้าร้องไห้ ป้าร้องไห้แล้วทุกคน แม่แม่แม่กด
สู้สู้
สู้สู้ป้าแตนสู้สู้ วินาทีฮะ ป้าร้องไห้ทุกคน แม่สุสนาสวัสดีจ้ะแม่ แม่สวัสดีค่ะ ใช่ใช่ ป้าร้องไห้เลย เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญนะคะ สวัสดีค่ะ ปีนี้สวยค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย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  โอ้ยน้ำตาไหลตาม อ่ะให้ทุกคนดูภาพมุมกว้างนะ เอฟ ซี นะเป็นความปิติปลื้มจุดใจของป้านะฮะป้าร้องไห้เลยทุกคน นะป้าร้องไห้เลย
รอบที่สามรอบนี้
ทำทำเราและเราร้องไห้ด้วยเลยนะ เอฟ ซี นะคะ
พิเศษไปยังพี่นาคสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกคน
ไม่ยากเลยน้องเจมส์เดี๋ยวพวกเราทีมงานจะโห่ลงไป
นี่นะคะ
ด้านหน้าเวทีก็ฮี้ขึ้นมา
อ่าวินาทีนะคะ
แค่นั้นเอง
อ่าวินาทีนะที่
เราจะร้องทั้งหมดสาม
เรายากมากที่จะเห็นป้าร้องไห้นะทุกคน นะสวัสดี